นะแล้วบางคนก็มีญาติอยู่ฝั่งโน้นด้วย นะ ก็เลยมีโครงการดีๆ มีแมสแมสแปลว่าอะไรลูก หน้ากากอะไร นะมีลายเดียว นะครับลูกๆอนุบาล สา บาร์เบอร์ของจังหวัดประจวบจะมาตัดผมให้กับเรามือ
อ่าก็มีว่าว่าไม่ได้เลยเด็ก
นะครับที่ตลอดที่สุดเป็นตัวแทนนักเรียนชายลูก ตัวแทนนักเรียนชาย
เอามาอันนี้รอแล้วนี่รอเลยล่องด้วย ครับอ่าเราไปเริ่มจากไหนจากนี้ตรงนี้เลยอ่า ไปลูก
หยิบเลยครับสิบชิ้นยี่สิบชิ้นมีหลายโรงเรียนนะครับที่ หน่วยเฉพาะกิจงานศึกต้องไปแจกไม่ว่าจะเป็น
ไปใช้นะคะ
โรงเรียน เนินแก้วหนองเสือ
เคยเห็นลายนี้ไหมเนี่ย
หมู่พึ่งนะครับนะที่
ใช้ด้วยเปล่า
ผู้ใหญ่ใจดีทำเรื่อง
ใช้เป็นเปล่า เห็นเปล่า
ขอรับบริจาคแอลกอฮอล์อยู่
อ้าว เห็นนะ
นะครับ ถ้าหากว่าได้รับมาก็จะมาแจกให้กับทางโรงเรียนอีกแจกนักเรียนได้เลยครับอยู่ในถุงนี่ครับ แบ่งให้คุณครูด้วยครับ มือไว้ยกมือไว้เออไม่ต้องยกสูง
อ้าว อ๋อนี่ได้ทั้งถุงแล้วเนี่ยเนี่ย
นะครับยกมือไว้นะลูกเดี๋ยวคุณครูจะเดินแจกให้ใครได้แล้วเอามือลงนะลูก เชิญเชิญ ถือถือถือมาด้วยลูกถือถือมาด้วย ถือมาด้วย พันกับทางหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก มาช้านานแล้วนะครับเมื่อกิจจงอางศึกก็เลยจัดช่าง นะครับมาติดพัดลมมาแก้ไข อาคารเรียนที่มันผุพังให้
ได้เข้าได้ คุณครูครับ
ตรงตัวยืดยืดเออยืดก้อนตรงอ่าต้องงั้น